ความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณกันจอมพลังนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหลังเป็นข่าวสามารถสรุปได้ดังนี้ ข้อสรุปและความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณกันจอมพลังและมูลนิธิ ประเด็นด้านความโปร่งใสและมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ The Foundation and Transparency หนึ่ง มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ตกเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสในการบริหารจัดการและการใช้เงินบริจาค สอง ข้อสงสัยหลักมาจากข้อบังคับข้อที่ สามสิบเก้า ที่ระบุว่าหากมูลนิธิเลิกกิจการทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า สาม ความเห็นของสังคม ข้อความเพียงไม่กี่บรรทัดในข้อ สามสิบเก้า นี้ได้สร้างคำถามสะเตือนใจคนทั้งประเทศว่าแท้จริงแล้วประชาชนบริจาคให้ใครกันแน่ สี่ ความเห็นของประชาชนผู้บริจาค ในพันทิปเศร้าผู้บริจาคจำนวนหนึ่งที่รู้ความจริงข้อนี้เข้าใจว่าพวกเขาถูกหลอกและอยากได้เงินบริจาคคืน ห้า ความเห็นของประชาชนผู้บริจาค ในพันทิปเศร้าผู้ที่ต้องการเงินคืนส่วนใหญ่เป็นคนดีที่รีบร้อนบริจาคช่วยชาติโดยไม่มีเวลาตรวจสอบและไม่ชอบนักการเมือง หก คำถามจากบุคคลสาธารณะนายณวัฒน์อิสรศีลได้เข้าร่วมวงแถลงข่าวและตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นเงินบริจาคและมูลนิธิ เจ็ด ความเห็นจากทนายเดชา มูลนิธิอาจเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนและมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แปด ความเห็นจากทนายเดชา เนื่องจากประชาชนบริจาคเงินเพราะเข้าใจผิดว่ามูลนิธิเป็นของกันจอมพลัง เก้า ความเห็นจากทนายเดชา การจัดตั้งมูลนิธิและการรับบริจาคเงินควรมีการตรวจสอบแม้จะเป็นการนำเงินไปช่วยเหลือด้านการกุศล สิบ ความเห็นจากทนายเดชา เหตุผลของกันจอมพลังที่ไม่ใส่ชื่อตนเองในเอกสารตั้งแต่แรก เพราะเกรงว่าจะดูไม่โปร่งใส ถือเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น สิบเอ็ด ความเห็นจากทนายเดชา การปิดบังข้อมูลการเป็นผู้ร่วมก่อตั้งไว้ตั้งแต่ต้นทำให้เกิดข้อสงสัยต่อความโปร่งใสของมูลนิธิอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิบสอง ข้อเรียกร้องจากทนายเดชา เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนำเอกสารทางการเงินทั้งหมดมาเปิดเผยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและคืนความโปร่งใสให้กับสังคม สิบสาม การตอบสนองของกันจอมพลัง หลังจากแถลงข่าวรู้สึกโล่งใจและสบายใจขึ้นเพราะแฟนคลับเข้าใจและชี้แจงทุกประเด็นด้วยเอกสารเรียบร้อยแล้ว สิบสี่ การตอบสนองของกันจอมพลัง ยืนยันว่าไม่ได้เอาเงินบริจาคมาใช้ส่วนตัวและไม่ได้เป็นนอมินีของใคร สิบห้า การยอมรับของกันจอมพลัง ยอมรับว่าคิดน้อยไปที่กำหนดข้อบังคับข้อที่ สามสิบเก้า เรื่องการโอนทรัพย์สินหากยุบเลิกมูลนิธิ สิบหก การแก้ไขปัญหาของกันจอมพลัง ได้ดำเนินการสั่งแก้ไขข้อบังคับข้อ สามสิบเก้า โดยจะเปลี่ยนชื่อมูลนิธิผู้รับช่วงต่อทรัพย์สิน สิบเจ็ด การแก้ไขปัญหาของกันจอมพลัง เตรียมเปลี่ยนผู้รับช่วงต่อเป็นมูลนิธิราชประชานุคาร เพื่อความสบายใจของสาธารณะ สิบแปด ความเห็นจากทนายเกิดผล ตราบใดที่ประชาชนยังสงสัยเรื่องความโปร่งใสอยู่ต้องเคลียร์ให้หายคาใจ สิบเก้า ความเห็นจากทนายเกิดผล กันจอมพลังต้องเข้ามานั่งบริหารและรับผิดชอบร่วมในมูลนิธิจะลอยตัวไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวข้องหากเกิดการทุจริตหรือปัญหาขึ้นมา ยี่สิบ ความเห็นจากทนายเกิดผล ทุกคนมองว่ามูลนิธิเป็นของกันจอมพลังตั้งแต่ต้นแต่การที่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้บริหารทำให้คนติดใจตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด ความเห็นจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามในพันทิพย์เศร้าเชื่อว่ามูลนิธิใส่ชื่อผู้รับโอนไปแบบลวกๆโดยไม่คิดอะไรมากเพราะมั่นใจว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือจนหมดไม่นาน ยี่สิบสอง ความเห็นเชิงวิเคราะห์กรณีนี้ชี้ให้เห็นว่าการทำความดีในยุคปัจจุบันไม่พอที่จะตั้งใจดีเท่านั้นแต่ต้องบริหารดีและสื่อสารให้เข้าใจเพื่อให้พลังแห่งศรัทธาเดินหน้าต่อไป ยี่สิบสาม ความเห็นเชิงวิเคราะห์ศรัทธากลายเป็นทุนและความดีกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างชื่อเสียงและอิทธิพล ยี่สิบสี่ ความเห็นเชิงวิเคราะห์ความโปร่งใสคือกำแพงสุดท้ายของความเชื่อในยุคที่ศรัทธากลายเป็นทุน ยี่สิบห้า ความเห็นเชิงวิเคราะห์ทุกไลฟ์คือเวทีของศรัทธาทุกยอดบริจาคคือคะแนนของความไว้วางใจและทุกโพสต์คือธุรกรรมทางอารมณ์ที่ผูกคนดูไว้ ยี่สิบหก คำถามสำหรับผู้บริจาคหากประชาชนที่บริจาคต้องการเงินคืนกันจอมพลังระบุว่าจะปรึกษาทนายความและคณะกรรมการก่อนแจ้งรายละเอียดอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ยี่สิบเจ็ด การชี้แจงของมูลนิธิเงินตั้งต้นมูลนิธิ ห้าแสน บาทมาจากการลงขันของเพื่อน ยี่สิบแปด สถานะการเงินมูลนิธิมีเงินเข้ารวม สองร้อยเจ็ด ล้านบาทใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเหลือ เก้าสิบ ล้านบาท ยี่สิบเก้า สถานะการเงินเงิน เก้าสิบ ล้านบาทเป็นเงินรอจ่ายสำหรับภารกิจที่ยังค้างอยู่เช่นทำถนนห้องน้ำภารกิจชายแดนและบังเกอร์ สามสิบ สถานะการเงินสถานะทางการเงินในทางบัญชีขณะนี้ติดลบประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท เพราะมีจำนวนเงินรอจ่ายรวมอยู่มากกว่า เก้าสิบสี่ ล้านบาท สามสิบเอ็ด การชี้แจงเรื่องกรรมการกันจอมพลังเป็นผู้ก่อตั้งคิดชื่อและเป็นที่ปรึกษาแต่ไม่ได้เป็นกรรมการเพื่อต้องการให้องค์กรขับเคลื่อนด้วยระบบและดำเนินการต่อไปได้ในระยะยาว สามสิบสอง การชี้แจงเรื่องกรรมการการไม่ได้เป็นประธานเองก็เพื่อให้การทำงานมีความลื่นไหลและไม่ต้องทำหน้าที่บริหารองค์กรด้านเอกสารเพื่อความสะดวกในการลุยหน้างาน สามสิบสาม การชี้แจงเรื่องกรรมการหากตนเป็นอะไรไปมูลนิธิก็สามารถไปต่อได้โดยไม่สะดุด สามสิบสี่ ความเห็นจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามในพันทิปเศร้าการที่สสรัชนกเปิดประเด็นทำให้เกิดการตรวจสอบและประชาชนได้รับรู้รายละเอียดชัดขึ้นถือเป็นเรื่องที่ดี ประเด็นความสัมพันธ์กับการเมืองและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า Political Ties สามสิบห้า คำถามจากสังคมมูลนิธิถูกตั้งคำถามว่าอาจเป็นมูลนิธิม้าหรือไม่ สามสิบหก คำถามจากสสรัชนกเงินบริจาคที่โอนเข้ามาจะทำให้กันจอมพลังเป็นเครื่องมือทางการเมืองของพรรคกล้าธรรมหรือไม่ สามสิบเจ็ด คำถามจากสสรัชนกขอให้กันจอมพลังใช้ความสนิทส่วนตัวกับร้อยเอกธรรมนัสมาชี้แจงข้อสงสัยเรื่องความเชื่อมโยงกับนายทุนต่างชาติเบนสมิธ สามสิบแปด ความเห็นของร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับข้อบังคับมูลนิธิที่ใส่ชื่อตนเอง สามสิบเก้า ความเห็นของร้อยเอกธรรมนัสเปรียบเทียบกันจอมพลังว่าเป็นมือใหม่หัดขับที่ทำอะไรไม่ค่อยคิด สี่สิบ ความเห็นของร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าเรื่องมูลนิธิเป็นเรื่องของกันและไม่เกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสเลย สี่สิบเอ็ด การตอบสนองของกันจอมพลังยอมรับว่าร้อยเอกธรรมนัสพูดถูกเพราะตนและทุกคนในทีมยังใหม่หมดและมาด้วยความที่อยากให้ทุกอย่างรวดเร็ว สี่สิบสอง การตอบสนองของกันจอมพลังยอมรับทุกอย่างเป็นเรื่องจริงไม่โทษใครและขอโทษร้อยเอกธรรมนัสที่เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อหลายคน สี่สิบสาม การตอบสนองของกันจอมพลังยืนยันว่าไม่ได้ปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิแต่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิธรรมนัสหาพอล สี่สิบสี่ การตอบสนองของกันจอมพลังยอมรับว่าบางครั้งก็ไม่ได้คิดเยอะก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดได้ สี่สิบห้า การตอบสนองของกันจอมพลังยืนยันว่าตนสนิทกับทุกคนที่ช่วยเหลือประชาชนรวมถึงสกของพรรคประชาชนและร้อยเอกธรรมนัสแต่ไม่ได้เป็นเครื่องมือทางการเมืองให้ใคร สี่สิบหก ความเห็นของทนายเกิดผลกันจอมพลังไม่สามารถปฏิเสธความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสได้เนื่องจากมีภาพความสัมพันธ์ที่ปรากฏสู่สาธารณะและข้อ สามสิบเก้า ที่เคยมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คำแนะนำของทนายเกิดผลควรเว้นระยะห่างจากร้อยเอกธรรมนัสหากต้องการให้มูลนิธิดำเนินต่อไป สี่สิบแปด การวิจารณ์จากสสรัชนกตั้งคำถามว่ากันจอมพลังยังเป็นคนธรรมดาอยู่หรือไม่เมื่อได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐอ้างถึงการได้งานจากกระทรวงเกษตรด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง สี่สิบเก้า การตอบโต้ของกันจอมพลังต่อการเมืองเรียกการเมืองว่าสกปรกจริงและกล่าวว่านักการเมืองพยายามใช้เขาเป็นเครื่องมือเรียกกระแส ห้าสิบ การตอบโต้ของกันจอมพลังต่อการเมืองตำหนิพรรคสีส้มที่เลือกมาตามตนทั้งที่ตนไม่เคยคุยกับคุณอนุทินและคุณธรรมนัสก็มีคนที่สนิทกว่ามาก ห้าสิบเอ็ด ข้อร้องเรียนของกันจอมพลังการโจมตีทางการเมืองทำให้งานไลฟ์ของตนถูกยกเลิกสูญเสียรายได้กว่า หกแสน บาทและนักการเมืองไม่เคยเข้ามารับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ ห้าสิบสอง การตอบโต้ของสสรัชนกตอบโต้เชิงประชดว่าการเมืองสกปรกจริงและแสดงความเสียใจที่กันจอมพลังโดนยกเลิกงาน หกแสน บาท ประเด็นบทบาทและอิทธิพลในสังคม Role and Influence ห้าสิบสาม คำถามจากสังคมกันจอมพลังกำลังช่วยเหลือประชาชนหรือใช้อิทธิพลเกินขอบเขตของคนธรรมดา ห้าสิบสี่ ภาพลักษณ์ทางสังคมกันจอมพลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนตัวเล็กที่อยากช่วยและในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ใหญ่เกินกว่าจะถูกตรวจสอบ ห้าสิบห้า ความเห็นเชิงวิเคราะห์อิทธิพลของเขาสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าเช่นช่องว่างของรัฐบาลสิทธิในการเข้าถึงพื้นที่พิเศษและการใช้ทรัพยากรรัฐ ห้าสิบหก คำถามต่อรัฐทำไมผู้คนถึงรู้สึกว่าการลงพื้นที่ของกันจอมพลังรวดเร็วกว่าเข้าถึงกว่าและจริงใจกว่ารัฐ ห้าสิบเจ็ด ความเห็นเชิงวิเคราะห์ อินฟลูเอนเซอร์กลายเป็นตัวแทนความหวังของผู้คนมากกว่าระบบราชการทั้งที่รัฐควรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ห้าสิบแปด คำถามเชิงปรัชญา เรากำลังอยู่ในประเทศที่คนมีอิทธิพลทำแทนรัฐ หรือรัฐที่ต้องรอให้คนมีอิทธิพลลงมือก่อนกันแน่ ห้าสิบเก้า การวิจารณ์จากชูวิทย์ตั้งคำถามว่าหากไทยมีงบกองทัพมหาศาลทำไมต้องมีกันจอมพลังมาขอเงินบริจาคไปช่วยชายแดน หกสิบ การวิจารณ์เรื่องการเข้าถึง มีหลายครั้งที่เขาปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ที่ถูกมองว่าเข้าถึงยาก เช่นแนวชายแดนหรือจุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งแม้แต่สื่อก็ยังต้องขออนุญาต หกสิบเอ็ด คำถามเกี่ยวกับอภิสิทธิ์ อะไรทำให้พลเมืองคนหนึ่งเข้าไปยืนอยู่ในพื้นที่เขตหวงห้ามได้อย่างเปิดเผยขณะที่เจ้าหน้าที่บางคนยังต้องผ่านกระบวนการอนุมัติที่ซับซ้อน หกสิบสอง คำถามเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรกรณีการใช้เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานรัฐเพื่อภารกิจช่วยเหลือถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมและกติกา หกสิบสาม การตอบสนองของกันจอมพลังเรื่องเฮลิคอปเตอร์ ยืนยันว่าตนเองไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์แต่เป็นการขอใช้เครื่องเปล่าเพื่อขนของไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบภัยพิบัติ หกสิบสี่ การวิจารณ์ด้านสิทธิมนุษยชน สวอังคณานิลภัยจิตวิจารณ์การนำรถแห่เสียงผีไปเปิดบริเวณชายแดนว่าเป็นการข่มขวัญอีกฝั่ง หกสิบห้า การตอบโต้ของกันจอมพลังต่อกลุ่มนักสิทธิ์กล่าวว่านักสิทธิ์บางคนนั่งพูดในห้องแอร์ไม่รู้หน้างานจริง หกสิบหก การป้องกันของกันจอมพลังย้ำว่าการเปิดเสียงดังเป็นภารกิจชั่วคราวไม่ได้ตั้งใจรบกวนใครแต่เพื่อป้องกันการโจมตีจากฝั่งตรงข้าม หกสิบเจ็ด ความเห็นสนับสนุนต่อกันจอมพลังในรายการโหนกระแสเศร้าสนับสนุนว่าสิทธิมนุษยชนต้องอยู่ภายใต้ความมั่นคงของชาติ หกสิบแปด ความเห็นเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับสื่อ สื่อมวลชนเริ่มทำหน้าที่เป็นเวทีให้ความรู้สึกมากกว่าความจริงและรายการข่าวกลายเป็นสนามปลุกอารมณ์มากกว่าพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง หกสิบเก้า ความเห็นเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับสื่อ การรายงานที่ตามติดทุกฝีก้าวของอินฟลูเอนเซอร์ยิ่งขยายอิทธิพลของพวกเขาโดยไม่รู้ตัวเพราะสื่อให้รางวัลกับการเป็นกระแส เจ็ดสิบ บทสรุปเชิงวิเคราะห์ สังคมต้องตั้งคำถามว่าเราจะวัดความถูกต้องจากผลลัพธ์หรือจากวิธีการ และเราต้องการคนที่ช่วยได้จริงหรือระบบที่ทำหน้าที่แทนประชาชนได้อย่างเท่าเทียม เจ็ดสิบเอ็ด ความตั้งใจในอนาคตของกันจอมพลัง ขอพักไปใช้เวลาอยู่กับลูกและครอบครัว เพราะที่ผ่านมาทุ่มเทให้กับการช่วยเหลือสังคมจนไม่มีเวลา เจ็ดสิบสอง ความภูมิใจของกันจอมพลัง ภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตคนหลายคนไปแล้ว และถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เจ็ดสิบสาม ความเสียใจของกันจอมพลัง ยอมรับว่าสิ่งที่ทำผิดพลาดกับครอบครัวคือการไม่มีเวลาให้ เจ็ดสิบสี่ ความเห็นเกี่ยวกับรถหรู ถูกจับจ้องเรื่องรถหรูแต่ชี้แจงว่ารถไม่สามารถโอนได้จึงคืนเขาไปและไม่ได้ใช้รถคันนั้นมาเป็นปีแล้ว เจ็ดสิบห้า ความเห็นเกี่ยวกับรถฮารู กันจอมพลังระบุว่าขับรถคันหรูมาตั้งแต่สมัยขายบะหมี่แล้ว